การดำรงชีวิตในอดีตเนี่ยเราใช้การดำรงชีวิตแบบอะไรคะ อยู่กับอะไรล่ะอยู่กับธรรมชาติ นะคะ ย้อนมาจากสมุดเอาสมุดเด็กๆมาให้ดูสิว่า เราสรุปจากงานสมุดของเด็กๆเขาเรียกว่า ให้เห็นถึงชุมชนในอดีตเนี่ยประชากรก็น้อย ส่วนใหญ่แล้วเราจะอยู่ในลักษณะอะไรบ้าง นะคะเอาตอบคุณครูหน่อยลูก ในอดีตเราอยู่กันอย่างไรบ้างคะ อันดับแรกเลยชอบ เราไปตั้งชุมชนอยู่ที่ใกล้แม่น้ำเราเรียกว่าใกล้อะไรคะ ใกล้แหล่งน้ำ แล้วก็มียุคนั้นยังมีทรัพยากรที่สมบูรณ์เพราะมีประชากรน้อยนะคะ แล้วก็เลือกที่จะอยู่อย่างปลอดภัยจากธรรมชาติมีสภาพอากาศที่เหมาะสม นะคะมีสภาพอากาศที่เหมาะสมเราเรียกว่าเป็นอะไรคะ เป็นการอยู่ แบบในอดีตส่วนปัจจุบันนี้โหแตกต่างไปสิ้นเชิงนะคะ ปัจจุบันนี้เด็กๆบอกว่าแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงทุกอย่างเปลี่ยนไป นะคะ กลายเป็นชุมชนกลายเป็น อะไรคะ ความสะดวกสบายเห็นไหมคะวิถีชีวิตเราเปลี่ยนไปแล้ว ที่เด็กๆสังเกตที่มีอะไรน่าสนใจบ้าง เป็นอะไรคะ ชีวิตในปัจจุบันหรือยัง ปัจจุบันไหมคะ ปัจจุบันนี้เราอยู่ใกล้แม่น้ำอีกไหม ไม่แล้วเขาจะอยู่ที่ไหนคะ เขาจะอยู่ที่ไหนกัน เมืองใช่ไหมคะบ้านช่องก็เป็นไงจากที่เคยอยู่แบบหนึ่งหลัง ห่างไกลกันเดี๋ยวนี้ก็อยู่กันเป็นชุมชนเมืองบ้านหลังเล็กๆนะคะคือมีบริเวณก็ไม่มีน้อยลงเพราะที่ดินราคาแพงขึ้นประชากรต้องการ ที่อยู่อาศัยมากขึ้นก็เลยสร้างในลักษณะคอนโดในลักษณะเป็นอะไรคะห้องชุดที่สร้างทรงสูงขึ้นไปในอากาศแล้วก็มีห้องจำนวนมากๆในพื้นที่น้อยความเป็นอยู่ก็เป็นไงคะเริ่มที่จะแออัดมากขึ้นนี่คือวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องปรับตัวนะคะทำไมคุณครูใช้คำว่าปรับตัวเพราะว่าถ้าเราไม่ปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมปัจจุบันเด็กๆก็จะอยู่ลำบากนะความสะดวกสบายเข้ามาทำให้เราเป็นไงคะ ให้เราเนี่ยมีนิสัยเปลี่ยนไปความเป็นอยู่เปลี่ยนไป ความเห็นแก่ตัวมากขึ้น การดำรงชีวิตของคนในอดีตที่เคยพึ่งพาอาศัยธรรมชาติ เราก็ทำลายธรรมชาติมากขึ้น การดำรงชีวิตในปัจจุบันก็เปลี่ยนไปผู้คนประกอบอาชีพแตกต่างกันนะคะตามความสามารถตามความถนัดแล้วก็มาสู่การ อยู่ร่วมกันในสังคม อย่างอะไรล่ะ อย่างมีความสุขไหมไม่มีความสุขเพราะต่างคนต่างแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น แล้วก็มาสู่เรื่องของอะไรคะลูกแย่งกันกินแย่งกันใช้นะวิถีชีวิต ที่สงบ เปลี่ยนไปมาเป็นสังคมเมืองเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องรู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นให้ได้ เอาละค่ะเหลือเวลาอีกนิดหนึ่ง คุณครูพูดตามหัวข้อไปแล้วให้เด็กๆได้เห็นแนวทางว่า เรื่องราวที่เราจะเรียนหยิบสมุดขึ้นมานะคะ วันนี้ไปดูสไลด์เลยวันนี้คุณครูจะทดสอบหลังเรียนเด็กๆเพื่อเอาความรู้ไปเป็นแนวทางในการสอบนะคะ คุณครูพูดไปหลายเรื่องเป็นภาพรวมว่าเราเรียนอะไรไปบ้างวิถีชีวิตความเปลี่ยนแปลงมาสู่ปัจจุบันนะคะเด็กๆต้องเรียนรู้ในการปรับตัวเข้ากับสภาพ แวดล้อม ในปัจจุบันให้มาก หยิบสมุดขึ้นมานะคะเขียนคำว่าทดสอบหลังเรียน10ข้อนะคะวันนี้เดี๋ยวเราทดสอบให้เสร็จก่อนแล้วถ้ามีเวลาแล้วคุณครูจะทบทวนให้อีกนิดหนึ่ง ข้อที่1จะให้ฝึกอ่านเองดีไหมคะ อ่านเองวันนี้ เอาอ่านพร้อมกัน1 2 3อ้าวตอบ ให้อ่านแล้วก็ให้ตอบนะคะวันนี้จะดูสิอ่านเก่งนี่วันนี้อ่านเก่ง ให้เวลาคิดอีกนิดหนึ่ง10 ข้อนะคะปลายทางด้วยนะคะลูก วันนี้อ่านแล้วก็คิดแล้วก็ตอบกขคเลือกเอาคุณครูให้ทำในสมุดก็เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะได้เป็นคะแนนเก็บของเราว่าวันนี้ ทดสอบหลังเรียนแล้วได้กี่ข้อนะคะ ปลายทางก็อ่านเองนะคะวันนี้คุณครูจะไม่อ่านให้ฟัง เพราะเวลาสอบเด็กๆต้องอ่านเอง เสร็จได้ยังคะข้อที่1เสร็จแล้วไปข้อ2นะปลายทางเสร็จแล้วนะคะ อ้าวข้อที่2อ่านแล้วก็คิดแล้วก็ตอบนะคะ ให้เวลาคิดอีกบางคนอ่านคล่องบางคนยังอ่านไม่คล่อง ของใครเนี่ย เก็บไปก่อนลูกเก็บก่อน คิดนะคะ คิดนะลูกแล้วก็อ่านให้ได้ด้วย ปลายทางก็คง อ่านได้นะคะปลายทางโรงเรียนต่างๆคุณครูเชื่อว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2อ่านเก่งทุกคน ไปข้อ3ไหมคะ ได้แล้วนะ ข้อที่3อ่านพร้อมกัน เอกสารทางราชการนะคะทะเบียนบ้านรู้จักทะเบียนบ้านไหมคะ ทะเบียนบ้านของหนูทุกคนนั่นแหละนะคะจัดเป็นแหล่งข้อมูลในลักษณะใด นะคะเอาเลือกตอบ เราเรียนไปแล้วตั้งแต่ต้นๆเลย ให้เด็ก ก็บอกว่าเรียนประวัติศาสตร์เนี่ยต้องมีข้อมูลมีหลักฐาน นะไม่ใช่พูดลอยๆไม่มีข้อมูลสถานที่ก็ต้องมีหลักฐานมีเอกสารทางราชการ ข้อมูลเราข้อมูลพ่อแม่ข้อมูลครอบครัว นะคะเราต้องรู้ ต่อไปข้อที่4นะคะ ข้อที่4เราเรียนไปแล้วในเรื่องของปฏิทินนะคะ การนับปีแบบสากลเขาใช้อะไรนะคะ เรียนไปแล้วในเรื่องของปฏิทิน นะคะ ไม่ต้องไปเปิดอ่านเพราะไม่มีการจด นะคะ ข้อใดเป็นการนับปีแบบสากลเราใช้อะไรล่ะ ปัจจุบันนี้เราใช้ปีอะไรบ้าง นะคะ เอาคิดคศย่อมาจากอะไรรศย่อมาจากอะไรพศย่อมาจากอะไรนะคะ ไปข้อ5นะคะ ข้อที่5เอาอ่านพร้อมกันค่ะสิ่งใด สิ่งใดสำคัญในการเรียนประวัติศาสตร์นะคะ ข่าวสารข้อมูลหลักฐาน เราเรียนมาแล้วอะไรล่ะสำคัญที่สุดในการเรียนประวัติศาสตร์นะคะ ใครจะไปเป็นนักโบราณคดีในอนาคต จะต้องศึกษาอย่างไรนะคะนี่แหละมีอาชีพหนึ่งก็คือนักโบราณคดี นักอะไรล่ะ นักประวัติศาสตร์